ไปเหล็กรูด
เอา
โกะเอา
กราบทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลย วันนี้สิได้เดินทางขึ้นนั่นครับ เดี๋ยวสิเดินทางขึ้นป่าครับเขาเบาซินและกาในพานทุกคนเลยและกา อ่าเจียวในพานผ้าทุกคนเลย เอา ถือว่าทุกคน วันนี้มาร่วมงานน้ำเพลินนี่แต่หึงเลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสทุกคนเลยเดี๋ยวมาติดตามผมเดียวทุกคนเลย สีมานไปเลยนะ เบาซินเบาซินก็คือน้ำรอบนี้เนาะ
สวัสดีทุกคน สวัสดี
โอ
หากินหากินซีแลนด์น้ำในพันผ้า
้ โอ้อากิชิแลนด์บ่
เออ หากินก้อยแล่น
มาเที่ยวเอาอันงานครับตรงที่กองพี่บ่
เฮ้ในผ่านผ้าก็เต็มครบชุดบ่
อ๋อสบายดีทุกคน
โอ
เสื้อคอมแบง้
เห็น F
เสื้อคอมแบง
เอฟ ซี ว่าเฮอเซอร์เกิบบูทอ้อแล้วก็เลย
โอ้พี่ลึกเลยเนาะสีดำเปื้อหนึ่ง
น้องเกิบบูทเลยบัดนี้
โอ้
จักสีเนเลอร์แล้วยัน
<laughs>
ยันไปบ่รอดนะ
รอดแล้วเนาะ
อ๋อ
เสื้อเกิบบูทไปบ่รอดปีนเขาปีนเพิ่มเมยแล้วก็ หอนขาว
ใส่ใส่อีเตะ
โอ้
สงสัยสิบ่มมอีเตะนี่เลย
อีโมอีเตะเอาไปนะบ่อีเตะกันดิ
เอา เอาไปและสำรองไว้
อ๋อปาไปได้เลยเนาะ
ป่าบ่ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสายลุยนะ
ลองลอง
ว่าแล้วก็
อ๋อ
มึงดู
ว่าเรื่องเลนก็เอาในแม่แล้วก็ถอดปึ๊ดแล้วก็หาวแล้วปึ๊ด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 
<laughs> เล่นไหลไปแล้วเนาะ
เอออันนี้
เอานี่ นี่ก็
อ๋อสวัสดีสวัสดี
สบายดี
ทุกคน ผ่านไม่ <laughs> ผ่านไม่มากระต่างสอง
ผ่านไหมเนาะ เออ ยูทูบเบอร์ใหม่ทุกคนเลย
เดี๋ยวเลย
ซื้อซองนั่นเลยก็
สองผ่านไม่สายพีซีพี
โอ้เอาทุกคนเดี๋ยวจังไดครับเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้ได้บ่ทันได้ลงจากคลิปบ่
ยัง <laughs>
ยังเนาะกำลังลืมอ่ะทุกคนไปเอาเดินทางเลยนะวันนี้ได้
มึงก็จะขอแต่งตัว
นี่คนเลย เอ่อทางไปด่านกะผ้าบ้านหางบ้าน หรือว่าบ้านนางงิ้วทุกคนเลยนี่ ยังหลายหลังอยู่เลยทุกคนเลย เออ นี่พอดีในในพาดผ้าเพื่อนพันมาทุกคนเลย ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสีผ้า พาเลาะเบิ่งทุกคน จักหน่อยนะ ไปลองวะ นี่ นี่เป็นบ้านหาง บ้านนางงิ้วทุกคนเลย เฮาสิพาเบิ่งหน่อยนึงทุกคนเลย ตามในพานผ้าขึ้นมานะ นี่ เป็นหมู่บ้านหางทุกคนเป็นหมู่บ้านหางตะเก้าพุ่นละตัวนี้นี่นี่ มาต้นมะมีต้นมะงิ้ว ต้นมะมีเนาะ คือเลย ต้นมะพร้าวกันทุกคนนะโอ้ตัวนี้เกินนี่ เบิ่งสถานเบิ่งตามสถานที่ทุกคนเลย โอ้ถือว่า หางมาหลายปีแล้วทุกคนเลย โอ้หลายหลังแล้วนะทุกคน ต้นแซดก็มี ต้นมะพร้าว อันนี้นี่เป็น เออเออเขาเอิ้นต้นบ้านบ้านมะงิ้วทุกคน บ้านนางงิ้วทุกคน นี่มะพร้าวค่ะ โอ้ ไปเดี๋ยวเราสิพาเขาเบิ้งอีหลังนึงทุกคนเลยนี่หลังนั้นก็มี เดี๋ยวเขาเบิ้งอีหลังทางหน้านี่ทุกคน หลังนี้น่าจะชาวบ้านหรือว่าแบบเจ้าของเขาเจ้านี่ยังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ทุกคนเลย เพราะว่าหลังนี้นี่ เป็น หลังแต่เก้าทุกคนโอ้ยังหลายหลังอยู่ทุกคนเดี๋ยวมาทางนี้นี่ผู้ทางนั้นก็มี นี่ โอ้ ต้นมะขามเขาทุกคนเลย ต้นมะละมุด มองนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ของเจ้าทุกคนเลยเพราะว่าทางเข้ามานี่นะมันมีแต่ต้นพร้าวนะทางนี้นี่มีต้นมะขามหลายต้นเลยทุกคน นี่ คือ เอฟ ซี หลายคนก็บอกเฮ้อว่ามา มาสำรวจเบิ่งนะทุกคนเฮ้อพามาสำรวจเบิ่งบ้านอัน เอ่อบ้านหางบ้านนางงิ้วนะทุกคนเลย คอยก็มีพามานะ แต่ว่ามื้อนี้ได้กายขึ้นก็เลยแวะทุกคนเลย นี่ต้นงิ้วก็ป๊อทุกคนบักใหญ่เลยนะ ได้หลายปีเลยทุกคนต้นงิ้วนะพวก ต้นเผากันนะโอ้ต้น มีคนนำสร้างทุกคนเลย นี่ต้นมะกะทันต้นมะม่วง โอ้ นี่ลักษณะของเฮิรน แบบนี้เลยทุกคน แต่เฮาสิบ่ได้ขอขึ้นเฮิรนเด้อทุกคนเลยเฮาเฮาสิบ่ได้ขึ้นเฮิรนนะแต่เฮายังเฮาเบิ่งอยู่แต่ซ้ำนี้ทุกคนเลย ไปทุกคนเลยเดี๋ยวสิเดินทางต่อแล้วทุกคนเพราะว่า แต่ผ่านผ้าเพิ่นสิมาแล้วนะเฮาเข้ามาเบิ่งพอคร่าวๆก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสักมื้อให้เฮาคันว่างๆเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เบิ่งรถทุกคนเลยสิพาเลาะเบิ่งโถเลยนะ ว่ามื้อนี้เฮากลายไปด่านนะทุกคน มันก็เลยในผ่านผ้าเพิ่นถ้าในผ่านผ้าเพิ่นไปเอาบักโลบักนุ้ยนะทุกคนเลย ลักษณะนี่เฮาเฮาก็เป็นแต่เยอะเฮามาสำรวจเบิ่งอยู่ทุกคนเลย โอ้ต้นงิ้วนี่ยอมรับว่าหลายเลยทุกคนเลยสมซื้อบ้านนั่งงิ้วนะทุกคน ต้นงิ้วเต็มเลยนะทุกคนเลย กว้างขนาดต้นงิ้วโถบ้านเลยนะต้นงิ้วนะทุกคน ไปเดี๋ยวสักมื้อ สิพา มาเลาะเบิ่งทุกคนเลย โอ้แต่ผ่านผ้าเพิ่นก็มาเลย โอ้นี่บัก
เอาเข้าเฮ้อแล้วจังเลนตายเฮ้อ
บักเบิ่มมาเลย แต่ผ่านผ้าเท้ามาทุกคนเลย
เอาเลิกนี่
ไม่เห็นมาเลยปะ
เออ
มันไม่ไปเท่านั้นมันเนาะไอ้เหลือเนาะหนังควายได้นะ
เมยนั่นนี่แหละเมยน่ะมาเอาเข้าเฮ้อมันไปก้อนไปแล้วไปมาน่ะ
โอ้
มีครบแล้วมานะเอาแต่จะไปนะเอาเข้าเฮ้อแล้วมันไปแต่ว่ามันไป
ไปมีฮอดเนาะ
มึงเถอะนะไปเองนะนี่ละบัดนี้มีเห็นพระเจ้าแล้วก็กลับคืนมาแล้วบัดนี้ มีมันโซนทางกันเลย มามีครบแล้ว
โอ้มาไม่ครบทุกคนเลยอีพิมพ์บ่มาเนาะ
อืม
บักนุ้ยน่ะมาเลย
เอาเมื่อกี้เอาเข้าให้อยู่อะเสีย
เอาข้าวเฮ้อแล้วกินข้าวอิ่มแล้วมันไปมันยังมันไปใช่เลย
ไม่มันมูบปึ้งแค่นั้นบ่
มันนะ
ผู้ตัวนั้นคาบหนังแน่นเฮ้ย มาเบิ่มเบิ่ม อืมขูบักโลบักโลจูเนียร์ทุกคนเลยซ้ำเนี่ยเลย
นับเอามันบ่
โทษถามเขา
มีน้ำด้วยทุกคนเลยเพราะว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็ขึ้นก้อนนี่ก็ฝนตกนะ นี่ โอ้ โยโยโย ว้าตัวเห็นหน้าเลย ไปได้ไปได้ไปได้ ได้บ่ ฮะ ฮะ เพิ่มมิดด้วยเด้อ
รถในเมืองมันขึ้นหลงแนวนี้แล้ว เอาด้วยครับด้วยครับเราเออ
เออ อ่าไป
โอเคโอเค
อ๋อเถอะเลยผู้ตบตีปีไปหมด ไปเบิ้มแล้วก่อนเบิ้ม รถเท่ากัน ข้าขี้ต้มพืชตะพื้ทุกคนเด้อไปเดินทางต่อทุกคน ไกลสิฮอดแล้วทุกคนเลย เข้าเขตด่านเลย ทางนี้นี่ ค่อยพันได้มาคือทุกคนเลย เส้นทางนี้นะ เขาได้ผ่านผ้ากับเบ้าสินเพิ่นไปก่อนเลย โอ้สายขนาด ว้ายว้ายอ่ะ
ด้านลอยได้
จอดนี่วะ โอ้ฟันผมควายไปนะ ป่านนี้เลยปะ
กวาดบ่ตองอ้อมกวาดบ่ตองอ้อมสิยันไฟไหม้
เออ
บ้าน ฝนตกไหม้บ่ย่านเนาะมีย่าน
อ่ะทุกคนเลย วันนี้เฮาสีจอดรถไว้นี่นี่ทุกคนเลยแล้วเฮาสี
ไปนั่นอีบ่นี่
เดินทางไปทุกคน
เอาเอาเชื่อพี่โน่น
เดี๋ยวยางลงทุกคนเลยเพราะว่าอยู่ตรงหน้ามันเป็นห้วยนะ นี่
เอาลงเลย
เอาอู้แล้วมีเป็นผ้าบัตร
เคิงก็เต็มมากอันนี้เป็นอาหารเจนะทุกคนเลย ของวัคซีนเพื่อนเอามานี่
เตียง
อาหารเจ ไปเดี๋ยวลงเดินทางลงเลยทุกคนเลย ลงเบิกบอลพักเฮาอยู่เตอร์พุ่นละเป็นห้วยนะ
มองยิ่งปืนไม่ได้มัด
บางสร้างเขาผู้เปนอนนั่นเดบนห้างเขานะ ห้างสุดเหนือเขานะ
อยู่เตอร์ผมว่าลงไปทางเลย
อยู่ห้วยน้อยนะพี่เคยเลาะได้พอเท่าอ่ะนะ
โอ้ ไปรอตัววะ
แต่เฮาไปนอนน่ะไม่ได้เลาะได้
เออ
แต่พอเฒ่าว่าผีเคยเลาะได้อยู่หันนะ กับบนเฮาสิลงไปนอนนี่ก็เคยเลาะเทื่อหนึ่ง
เลาะมันนำมาเลยเลยปืนล่มตอกนะ
โย
เคยเลาะพอเฒ่าเทื่อหนึ่ง
<laughs> ไปเริ่มตอกกันวะ
อาบน้ำจากจากอยู่
ฮะอุ้ย
อาบ อาบน้ำจาก
ไปรอปะเท้าวะ
เออ อาบน้ำจากจากลงลงมาเคยยังฮอดห้วยเสียงอาบน้ำจากจากอยู่
ตามหาเขา
เกิดมันลงตุ้งตุ้ยเนาะนี่กันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิขึ้นไปหาพักอยู่ว่างเทิงทุกคนเลย พออยู่เตอร์นี่มันแดดนะ ไป วัคซีนยางก่อนเลย เห็นงูปะ ตายบ้าง งูนั่ง
จกโคมาใต้บ้าง
งูเห่าแน่นอนเลยสิเด้อ เห่านี่ปะ
เออ
จกจกมาแล้ว
โคความเชื่อท่านเนาะ งูตัวเยอะอยู่ปะ
เยอะแหละ
มันลอยเห่านี่หรอปะ
ลอยเขานี่ ลอยลากเขานี่แหละ
โอ้หมาคือบริขึ้นเลยสิเนาะไม่รู้มันเห่าดำน้ำมันสมอยเบิ่งนะอย่ามันดูลิฟต์เขาน้ำมึง โอ้ยโอ้ยเสียงกุ๊กกุ๊กอยู่เฮ้ย
เห็นแล้ว
เสียงกุ๊กกุ๊กเสียงกี้นะ
เออได้ยินแล้วเลย
ดำน้ำเลยนี่
สิเลือกโคมนะ
ฮะ มีแต่งูจงอางอะไรเนี่ยในงูนะงูเห่า มันมีอ้อสับทุกคนเลย แง่นะนะแง่ทางนี้นะ พอคิดว่ามันน่าจะเป็นงู จงอางทุกคน มันเพราะว่ามันมีน้ำนะ ขั้นเป็นงูในอื่นเป็นไปบ่ได้ทุกคนเพราะว่ามันมันบ่เห่าน้ำทุกคนเลยมันบ่เห่ามันอยู่น้ำนะลงน้ำทุกคนงูตัวอื่นเลย ไปเดี๋ยวเฮาสิ ลอกขึ้นอีกทุกคนเลย ฮ้อนได้เบยขนาด ผีแง่เมื่อกี้นี่ เอาน้ำกินฮะบ่นั่นนะ
บ่คันเฮาลงไปเอาอยู่ว่างนั้นก็ได้
มันมีว่างใส่อยู่เนาะ
ว่างบนเฮาสีจะว่างค่ำนะ
ปรากฏบ่
ว่างปรากฏเทิงปรากฏบ่
เออตอนเนื้อว่างปรากฏไปเอาเท่านั้นก็ได้กินน้ำมาต้มกินนั่นแหละ
อืม ใส่ต้มกินเลยเนาะ
น้ำมันบ่เยอะคักบ่เลย
ได้นะพัน
เอาเฮาไปอยู่น้ำบ่อสิคักนี่
กินข้าวกันบ่ถึงไปหาล่าเนื้อนะฮะ
เออกินข้าวกินน้ำพอแล้ว
กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ มาฮอดมือทำอิฐทุกคนเลยยังมีได้เพื่อได้กินกันดิ
เติมกำลังกำลังเพิ่มเติมกำลังครับ
อืมอาหารเสริมของวสินเพิ่นก็ มีมาม่า
กองทัพ
<laughs>
ตุนไว้ตุนไว้
อาหารตื่นของวสินเนาะ
กอง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
บ่
โอ้
มา มาน้ำเฮานี่ต้องตุนไว้ก่อนนะมันมา
แม่นแหละ ปั้นโถปั้นข้าวก็แล้วจึงออกเวลาเนาะ
อ่า
บ่ได้เด้ ทางเยลาได้ทางบ่มีแห้งยาง
คณะคณะเบิ่งพวกมาลงแล้วบนน้ำกาลกิน
ป๊อดทุกคนเลยผู้
มาก็ฮ้อน
มักนุ้ยอีทุกที่ลงเลย
เนาะ
ถ้ากินทางอาบนี่
ลอยจะแซวเลย
ถ้ากินทางอาบล้น
<laughs> โอ้สบายแต่ละนึงบ่มีกินกันดิต้มผักตะเปะ <laughs> ผักหลายขนาดทุกคนเลย
หมามันร้อน
หมอเจาะบ่ทอดนี่แหละเนี่ยเด้อ
วิชาเฉพาะบ่
โอ้ <laughs> วิชาเฉพาะโตแล้วนี่นะ คำคำมาเคสของไอ้เซลเลย ปิงเลยทุกคน ไป
แต่ว่าอึ้งห้องฝนตกแห้งอะไรโนมาพี่กันเนาะเบิ่งไหมมันไหลๆสโลโดนเฮาลงมาทางบิด น้ำ
เออแห้งแต่ว่ามันบ่ลงมอดผีนะเนาะ
ฮะ
มันลงมอดผีป่ะ น้ำ ลงมาไว้นี่นะนี่โนเอา ต้มน้ำร้อนต้มโบ๊ะมาเหาะยักเอาวะไอ้เนี่ย โลต้มมาป้อนเสื้อป้อนเสื้อ เดี๋ยวมาทอดกระบ้าง
ต้มน้ำร้อนแล้วกันเอาลูกเอา
เย็นเนี่ยเบาเนาะ
โอ้น้ำสะอาดอย่างดี
โอ้น้ำ
ขาเชื่อโดยตีนมาผ่าน น้ำกะ
ฆ่าเสือด้วยกันยุ่ง ใครเขาไปเซ่
ขาเชื่อโดยตีนมาผ่าน
เออเจอเขาเป็นกล้องจุลทรรศน์เบิ่งจะมาเตะหยาบเลยเนาะ ยุ่งไข่เซ่เลย
เลิกอย่างตัวแก้ว
เอาพ่อมาตัวตัวต่างมาเฮ้ย เออมา โอ้ มาดูง่ายครับข้าง ถ้าถ้าจะดูง่ายเจ๊ข้าง
เอาเชื่อ
เดี๋ยว
กัดเอาไว้
พอแล้วกินเอาเสื้อมาหน่อย เดี๋ยวมันชีสกินแล้วมันชีสไวเนี่ย โอ้ มาฮอดเมื่อทบิดเด็ดปักตะเปะกินก้อนจะอ่อนปักตะเปะนี่ แน่นอนแหละ ปักตะเปะทุกคนเอ้ย อืมต้องงามนะปักตะเปะนี่ โอ้ยังอ่อนอยู่นะ กินกับแจ่วสุดยอดนี่เลยทุกคนเลย โอ้โหงามเลยทุกคน เต็มกำเลย นี่ พอแล้วทุกคนเลย มีแต่เอาไปค้างไฟเลยเอาไปต้ม กินกับลวกมี นี่ งามงาม
เอาน้ำนี้ด้วย
เดี๋ยวต้มผักก่อนทุกคนเลย
ก็มันเหมือนยันหน้าเป็นเกาหลี
พอพอพอ นี่แบบนี้แหละ
เป็นหน้าเกาหลี
บะสินเพื่อต้มมี่ทุกคนเลย อันนี้โละผักนะพอได้กลับ
เนี่ยมีบอลไว้เคิง
ถ่ายสดใจทรงก็
ป้อนป้อนห่อเดียวเลยปะกระบังเดียวเลยปะ
ยัดยัดหยูเขาลงแล้วเขาบีบมันเตะมัน
คักเลยมันนี้เนาะโอ้
ลวกบะหมี่
เอาเอาอาหารบ้านมามากินอยู่ป่า
สูตรสูตรอินเดียได้
สูอินเดียเลยเนาะ
<laughs> สวีนดีว่าเดี๋ยวนี้นะ
สูอินเดียแล้วใช้มือเลยเด้ บังครับอยู่แล้ว
<laughs>
บังพาวันนี้
<laughs>
ต้มมาม่า
เอามือเอ็ดกะโหลกของเราเราแล้วนะ
โอ้เห็น
โอ้สองบังไปเนาะ
เออแต่ว่ามันคุยเลยน้ำมีอย่างนี้
คุยละแม้นบ่ต้องต้มก็ได้นะฮะ
มาหาเนาะ <laughs> คุยก่อนแล้วเนาะ
คุยเลยเด้
อะไร
ตอนนั้นนะ
อะไรของคุณ
มันบ่ฟดบุกบุกมาบ่เฮ้ยน้ำนะ
อ่ะ หนูลงเลย หนูลงเลย
น้ำมันบ่น้อยพอบ่เนาะ ต้มต่างหากบ่ กันน้ำมันน้อยแต่ก็เฮาก็เอาน้ำเอาน้ำต้มผักเสีย ย่อยๆๆๆ
นั้นบอกเอาไว้อยู่ที่เล่น
เพิ่มกินได้ไหม
อันฮัดอันนะ
อันนี้ ขาต้องช่วงข้าวพันที่ใช้ข้าว
ระวังอันฮัดอันก่อนตัวตัวท้ายฮัดอันนี้แล้วน่ะมันเทงกว่าบ่มันบ่เคินบ่
บ่เคินนะอันนี้มันมันอันหักมันโดยเฉพาะ
โอ้ ผักตะเปะรอไปมันก็ล็อกอยู่
เฮาเฮ็ดอันหักอันนี้ซื่อๆหักนะ
นั่นแหละมันจะเคินดูตอนนั้นนะไม่เห็น
เออ
โอ้โต
อยู่มาอยู่ข้างเดียว
มันคุยแล้วนี่ ผักเข้าได้สุกแล้วบ่เสือ
เดเดดอน
เฮ้ย
เอาเกิบพี่จะแก
ฟูอลากคุยอลากอยู่ได้เอ้ย
เอาเออไม่สูง
ปะปะปรุงแล้วสุดคนเลยสุกแล้วบัดนี้นะ
คือ
โอเคเลยแค่จัดใหม่ใหม่นะ
โอเคป่ะ
เอาบ่
เฮ้ยเลย พี่ละ
เอ็ดรูดเลยจะหมดเลย
ไม่กิน
โห เบาท้องว่างเลยเนาะ เอาเสื้อหมดสองบ้างแล้วเบ้ย
ใช้ บางกินฮับเคราะห์ฮับโทษแล้วก็ใช้ลงโทษไปหากินมาก
โอ้ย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 เฮ้ยตาแนมจะทางนี้ได้
เอาผ้าทางลม
<laughs> ฟ้าทองไว้กับกระบังตัวนี้ได้ป่ะ พอล่อเอาประเดี๋ยวเฮ้ย
อ่าฮอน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 
หอนบ่ฟ้าอันเป็น
มาเครื่องปรุงมาเหมือนนี้
ปาดโถ่ ผิดลึกขนาดเนาะ
เครื่องปรุงเนาะ
อาหารสไตล์อินเดีย
เอาอาหารสไตล์อินเดียของสูตรของวัคซีนมาใส่มื้อนี้
เปลี่ยนมุมแล้วได้
แล้ว มาแล้วจะน้ำเสิร์ฟบ่เฮ้ย เดี๋ยวจะกินเลยได้ในพานเลย
เออ มันก็ทัน
สีสันนะโอ
อ๋อแดงนั่น้เนาะ
แดงเด้อ
ยัง
แดงแน่น
เอาเลยเลย สีสันมันได้การเลย ทางนี้สินะ
พอพอพอขาพี่
ทางนี้ฮะ โอ้
มาเมื่อทำอิฐกินอันนี้ไปก่อนเนาะ
อืม
เมื่อที่สองที่สามจังบาไม่
โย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  เฮ็ดโค้งโค้งได้สำรวมเลยเนาะ
ก็บ่กินแนวนั้นแล้ว อาหารดีวันนี้เถอะ
อ๋อตัว
จักดีบ่ดีจน อันยะอยู่
โอเคสดบัด
สุดยอดเนาะ
ใส่โบง
บวงของนายพรานล่ะ
ดูถงครับ
มามามาบัดนี้ บ่สินายนายได้ดู อาหารบ่แซ่บกันนายมันกิน โอ้เป็นแต่คักเนาะพี่เนาะ
โอ้ยหมอน้อยเอ็ดโบงนี่ก็
สด
<laughs> เอ็ดโบงซอดนี่
อีกอีกการเลย เอาตัวนี้เนาะ เออ อ๋อตัวของในพานพี่เลือปุยปุยปุยเถอะนะพี่เลือ
เออ
โอ
ขึงเลย้
ตัว
ขึงรอบขึงลาบขึงก้อยเลยเนาะ
ปลาตัวกะปิ
ปีกันเนาะ
กะปิบ่มีบ่มี
ก็มีปะ
บอกมันมีกะปิกัน
บ่เขาก็บ่มีเขาซื้อเอากะปิมาซื้อ
คัน โอ้ยได้กะปิคักนั่นเลย
โอ้มาคิดเนาะ
ซื้อก้อยก็แซ่บก้อยเล่นเฮ้ย
โอ้ต้องกินกับแล้วนะจ๊ะ
อืมเขาเอามาบ่แห้งนะอันนั้น
เอามาแล้วบ่กะปิได้
บ่แม่นนะ
ฮะ
อ้าว
เอาปลาแดกโอ้ยสำใดนะ
ไปได้ก็ได้
<laughs> ปลาแดงเลย
ไปนอนมา
มันจะกินทำงานก่อน กินเบิด มาบ้านน่ะ
นี่ก็ก้อยแล่นเนี่ยแซ่บเนาะ
กินข้าวงาม เมื่อค่ายน่ะกินข้าวที่ไร่เฮา
ถือกะปิกับก้อยเล่น
ข้าวทหารบ่ได้
ทางไกลบ่
แอคชั่น
ชมเลย
ต้นสมบ่ต้นสมบ่
ตัวเลยชม
มันส้ม
<laughs> นาตอนนี้ท่านได้ขล้นเลยนะ
อืม
มันต้องปรุง
เพราะว่ามันน้ำไหลอยู่เลย
ไม่สามารถพูดบ้างเขา มีโหมีคุย
แห้งมันเหมือน
เยอะกับกะปิครับ
อืมพูดเลย
ยาทุกคนอาหารบ่ดีปานใด มื้อแลงพุ่นละอาหารดีกินอีก
<laughs> ยาอะไรวะคืออาหารบดีเนาะ
อาหารบ่ดีปานใด
เห็ดมดแล้วทุกคนนี่ตัวนี้ ตัวนี้ต้องใส่จางตัวนี้เนาะ
ไปใส่ก็ยังได้กินอยู่อันนี้น่ะ ยำยำเรือมามา
มามา
อืมจางอืม
อืม
นะ
ทอดยาจะเดี๋ยวนี้
มาคิดตก ถ้าผีดำเนาะ เอาก็ ปิ
น้ำโน่น้ำแซ่บตัวนี้วะ ใช่ป่ะ
พอแล้วไหม
อืม
ขลุ่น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 ไปให้มันสุก
โอ้
กินเนี่ยดีก็แม่เนี่ยแซ่บๆก็แม่ ไปที่ไหนก็ยังกินเยอะนี่ ลูกค้าก็กินตลอดอยู่
<laughs> ว้าว
เฮ็ดนายพรานยกบังหมด
เป็นบังแล้วผ่านเนาะผ่านยกบังแล้ว
ยาย นะบัง
<laughs> ยกกระปางไม้นะ ป้อขี้งอที่ยุ่งมาแรงนะ
อืม
มายุ่ง
สูงไฟอูดเลย
อูดก็นอนไม่ได้แล้วหอนไป
เอานอนมื้อนั้นก็นอนอยู่โกนห้วยนะแต่ฝนมันไม่ได้ได้ลง เอานอนเอามุ้งแค่อู้โกบโหเลย ต่อเลยชมมะม่วง
นี่เลย
โอ้ มะม่วงเขาเอามาจากบ้านทุกคน
เป็นเป็นแก้วคักๆเลยนี่
กินมะม่วงก่อนอ้อหาล่า
ถึงของเจ้าก็นะกินเลยเป็น
เดี๋ยวขี้เฮยายไปรถนี่
นี่ <laughs> ซื้อลูกไม้ต้องได้แลนตลอดนะมาทอนนี่
แดก บางทอนนี่ชอบนัวมาก ยิ่งนัวยิ่งชอบ
อืม
อ่า
พอพอพอ
ชอบอย่างนัวๆเลยนะ
ของแท้จังน้อย
บางทอนนี่
มันไม่ได้เอาน้ำตาลมาบ่เฮ้ย
อืมบ่ได้เอามาสมจัก
บ่ได้เอามาเล่นตาลครับ
กระเทียมบ่นะ
พี่เลยใส่ เจียวกระเทียม
พอเอาบ่พอเอาบ่เดี๋ยวเราปรุงคันนี้นะ
ฮะ
คันนี้นะบ่
บ่เอากระบังบ่มันคุยได้นะเฮ้ย
เทาะเชือกกระบังก็ได้เทาะรถ
อันนี้บ่
ตัวนี้ก็ได้เทาะว่านี่รถ
เออตัวนั้นก็ได้
โอ้อ๋อเสียดายเลย
กินไม่เสียเลย
เอารุ่นไปไว้มาซา
ใส่ยาวเลยพี่น้องเลย
บ่บ่กินปะกินไป
หึ
กินไปแล้วเตรียมต้มไว้เลยเฮ้ย
เดี๋ยว มามาลองเบิ่งบาดดิ
โอ้
มา
อืม
กินมันง่ายเลย เสียดายตักไปได้เงี้ยเลย อืม อืม
นี่มันเป็นแบบแรกปรุงแบบมันหวานนะโอ้เลยมาเบิ่ง เนาะ
ไปได้วง
ไปมา
คักเลยไปแล้ว
ไปได้วงสา
บ้านนาขามปะ
เฮ้ยเฮ้ยนนท์เอาห้องดูให้ ถ้ามันโยยลงมานะ
อืม
เออเอาไม้มาเฮ้ย
บ้าน
พอดีเนาะ
บ้านเฮามีมีขายแต่แรกนะ
มาห้องก็ได้
เฮ้ย
เอามาช่วยซะ
ซื้อของเฮานะซื้อมาจาก
เบิ้งเขาผลิตอยู่บ้าน
คุณได้ บ้านนาขาม โอ้โหบ่สิน
แซ่บเลยไปแล้วนี่นะ
กินไปแต่แซ่บแท้
คือส้มตำแซ่บเลยนะ
โน่ได้
อืม
ตำหุ่งก็คักไปนะ
ครับ เอาอะไรอยู่บ้านเฮาเขาคือมีมาขายเนาะ
ก็ได้ยังไง
ประเดะบ้านโตนะบ้านตรงนคร
เขาไปสร้างเอาได้
ไก่
เห็นเขาสร้างเอาอยู่ เขาไม่วานเอามามันเป็นแก๊สแซ่บ
บ้านเรามีบ่ขาย
จัก
หันแม่ป่า
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
อาจจะมีบ่แนวนี้ ฝาขาว
อืม
เซลซื้อเอามาจากบ้านบ่อน
อ่านซื้อมากูตะ
โอ้ประเดะนี่คักได้เซลประเดะนี่
บ้านนาคามนะมีบ้านนาคามนะมี
คักเด้
เลยเตะเอานี่ใช่ไหม ไปรัดแรงรัดเศร้า
อืม สุดยอดสุดยอด
ตัวมารอบหน้าเฮาจังฟ้าเฮาโตซื้อมาเดี๋ยวเฮาเอาเงินเฮิรนหลัง
โอเคโอเค
เฮา เฮาฟ้าซื้อมาไว้ช่วยชมตำ
อืม
สิบพันกีบ พวกนี้เข้ามาขึ้นราคา
อืม
ตักไม้ห้ามน้ำมันโอ้ยน้ำ
โอ้ทุกคนเลย
เอา
เลิก
กินเรียบร้อยแล้ว
ตะหวยนี่นะ
อยู่บ่อเลิศ
หันไปแป๊ดแล้วทุกคน ผู้น้องมากัน
อยู่หลุมพวก
หันเฮาควับเลย ได้ในพันไปทางไหนต่อบ้านเฮานะ
เฮาเพิ่นซิดเหนือเฮานี่พาน้องมา
เพิ่นที่เหนือเนาะเบาสินกับอัน ไอ้ทองไม้เพิ่นไปทางไหน
อัน ผ่านไม้เพิ่นสิลงไปทางเตอเลาะห้วยลง
ผ่านไม้ปะ
ไปต้น
ผ่านไม้กับเบาสินผ่านสินนี่ไปทางอัน
ผ่านซิน
ต้นไม้เนาะ
ผ่านไปต้นไม้แต่ผ่านซินไปน้ำห้าวไป
เออเฮาไปส่งเพิ่นบ่
ไปส่งผ่านซิน อืม เพิ่นต้นไม้
โอเค อ่ะทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิได้ไปหา เอ่อไปทำไทยพันผ้าเพื่อนทุกคนเลยเพื่อนพาไปทางใดกะเดี๋ยวถ้าติดตามเป็นตอนต่อไปทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เฮาสิได้ฝากไปสำนี้นะทุกคนเลย อ่ะ มามื้อแรกทุกคน กินนี่ยังกินไปทุกคนเลยพออยู่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิได้ฝากไปสำนี้ก่อนทุกคนอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณกับเจอทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไป สบายดี